ไปดีทำผสมเนาะตอนนี้อ่วาวันบังมวนเนะาะบ่าวปนิไลกัได้เดินทางมาหอดบ้านเนาะอะไรกะมือนี้กัแมนอ่าเปิด้เฮ็ดพิธีสู่ขวัลให้ร้านสาวเนาะร้านสาวเปิดในลูกไม้เนาะอ่าจะเป็นอะไรกับ่าปวปนิไลกับสีพาไปเลาะไปเบิ่งเนาะว่ามันสิเป็นอะไรเพื่นเฮ็ดยังไงในมือนี้ฮันเพื่อเกมผูกแขนให้ร้านในมืองฮันจะเป็นอะไร,ปะนนะปะไ,รไปไปเบิ่งกันพี่น้องเลย ตอนนี้กำลังเห็ดกินเด้อพี่น้องเด้ออันนี้กัเพิ่นกำลังสีต้มปลาทูเห็ดนำกระปุ้นเนาะกำลังเห็ดนำกระปุ้นพี่น้องเอ้ส่วนทางนี้ก,กักำลังกินเข่าเนาะมามาพี่น้องมาสิพาเข่าไปเบิ่งเพิ่นนิ้วผาคันก่อนบาดนี่พี่น้องเอ้ อยู่ทางในนี่ก็แม่เพิ่นยิบผ้าพันเนาะพันสิจูพันปีใหม่ออกกาไม่ออกกามไม่เนาะแกงไก่ใส่ผักที่นองเลยเเ่นนแกงอ กินแต่ต้มมีไงคต้มก็มีสิ่ยอดชูขอกชูควันควันให้ลูกออกไม่ออกตาไม่กินอะไรไแมนี่พักควันกัเล้วแล้วว่าีง อันนี้ก็เป็นอันอันเนาะเป็นการนิพฟานเนาะอันนี้เพิ่นก็แล้วแล้วบัดนี้กินข้าเทียงเนาะบัดนี้เนาะมาตันเด้อพี้มนกินเขาร่วมกันเด้อพี่น้องเด้อกินขาเด้อลูกร้านเ้อกินระต้มกดเลมอเอเนฟซีว้ากินเข้าหนาะแม่ไม่ใหญ่เลย กินข่าวเด้อกินขาวเด้อลูกหลานเด้อมาบัดกูคนได้ดิพี่ใหม่ได้ดิเอออยากินเลยใช่หอ้ากินข่าวกินน้ำบัในพี่น้องสิมี่ยังต่อไปกันสิทายให้เบิ่งองี้เด้อพี่น้องเด้อ Thank you. อ๋อตอนนี้ก็เป็นย่ำแรกแล้วเนาะพี่น้องเนะนาะหลังจากที่บาปอนไทยการกระเกียมก่อนมือผู้แค้นเนาะแล้วก็ตอนนี้กับคำเนาะพี่น้องเนาะแบบน,นี้ก็เป็นอ่าส้วงเขากำลังเสียดยู H ่เห็ดกินเนาะพี่น้องเนาะแบบน,นี้เนาะอ๋อบาปอนได้ก็สิได้จบในภาคกระเกีย่ยวสนีทกันเดอ้อพี่น้องเดอ้อแล้วก็มาเอินตอนเศร้าเนาะ ตอนผูกอะไรกับบ้าปอไม่ได้กับสีไทยเบิง้งอีกทีหนึ่งสำหรับตอนแรงๆนั่นเองก,ก่ะสีขอจบว้สมนีซะก่อนนาะพี่น้องเนานะ